การฝึก ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือเป็นการฝึกจิตใจภายในนะ ฝึกให้เป็นคนจิตใจดี มีความรักความเมตตาต่อกัน มีความกรุณาต่อกันก็คือ อยากจะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันไป การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองก็ได้ เป็นน้ำใจก็ได้นะคะ เป็นคำพูดคำจา นะคะ เป็นการอุดหนุนนะคะ สนับสนุนช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ด้านแรงกาย นะคะ กำลังกายกำลังใจได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินเป็นทองนะคะ อุดหนุนช่วยเหลือตรงไหนได้ก็อุดหนุนไปช่วยเหลือไปนั่นแหละ นะส่งเสริมหรือให้กำลังใจยกย่องชมเชยเขานะคะ มุทิตาจิตกับเขาเขาได้ดีเขาปฏิบัติมาดีแล้วมุทิตาไปด้วย อันนี้ก็ถือว่า นะเป็นจิตใจที่ช่วยเหลือมีความเมตตากรุณา แล้วก็มุทิตามาคู่กันนะลูก ส่วนอุเบกขาเนี่ยมันจะไปอยู่ในอรหันต์นู่นนะคะ จิตอรหันต์จะอุเบกขาได้สมบูรณ์ แต่ถ้าโสดาบันสกิทาคาอนาคานี่ก็อุเบกขาได้แบบ ไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะ 50-50 หรืออาจจะ 25% ในโสดาบัน อุเบกขานะ ถ้าสกิทาคามีก็ 50% อนาคามีก็ 75% ถ้าอรหันต์แล้วเนี่ยอุเบกขาได้ 100% เลยเนี่ย มันก็คือให้เห็นเป็นทางเดินนั่นเองนะคะ ทุกคนจะต้องเดินตามแนวนี้แหละ ถ้าไปเดินตามทางสายอัตตาตัวตนมันก็ยากอยู่ คนที่ปฏิบัติธรรมถ้ามีอัตตาตัวตนอยู่เนี่ย มันเข้าสู่การบรรลุธรรมยาก นะคะ นะพวกเราก็เป็นการฝึกจิตนะลูก การให้เล็กๆน้อยๆ การช่วยเหลือเจือจุนกัน การเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันของเล็กๆน้อยๆนี่แหละ อย่างน้อยก็ยกย่องชมเชยให้กำลังใจกันก็ได้ เวลาพูดลับหลังเนี่ย นะมองหาความดีของเขาว่าเขาปฏิบัติแล้วเขาได้ดีอย่างนี้นะ เขามีความประพฤติดีนะค่ะนะเขาสามารถที่จะแนะนำเอื้อเฟื้อ อบรมสั่งสอนคนอื่นได้ ให้คำตอบคนอื่นได้ อันนี้เป็นการ นะเป็นการอนุโมทนานั่นเองมุทิตาจิต แต่บางคนนี่ลิดรอนเลยนะ ลิดรอนเลยนะ ลิดรอนสิทธิ์ลิดรอนอะไรที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย นะบอกว่าทำผิดทำผิดนะบางคนนะบอกว่า อย่างแม่เนี่ย แม่บอกแม่จบคอร์สอาจารย์โกเอนก้านี่ความจริงถูกไหมจบแล้วก็เราก็จิตของเราเสถียร ความโกรธมันหาย ความโลภความหลงหาย ความเป็นตัวตนมันหายไป เราก็ประเมินจิตใจเราได้ เราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเงี้ย ใครอยู่กับเราก็มีความสุขความสบายอย่างเงี้ยนะเอ้ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ พอเราก็สามารถที่จะตอบคำถามใหม่ๆก็ตอบคำถามเล็กๆน้อยๆก่อน นานๆขึ้นก็มาออกมาแชร์ประสบการณ์อย่างนี้นะ ก็ทำให้ลูกๆทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวนี้แผ่ขยายไปเลยนะคะทั้ง YouTube แม่เริ่มทำในเฟซก่อนนะคะใน Facebook แม่ชีธรรมดาจากนั้นก็มา YouTube จาก YouTube ก็มานะ ใน TikTok นะคะใน TikTok ตรงนี้ ก็เลยทำให้ขยายกว้างนะคะ TikTok นี่ไวมาก แม่ก็ยังทำกลุ่มไลน์อยู่เลยตอนนี้กลุ่มไลน์พาลูกๆปฏิบัตินะคะทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็มีคำสอนที่แม่แชร์ประสบการณ์การปฏิบัตินะมีคำสอนให้ด้วยนะคะ ช่วงเช้าตี 3ถึง6 โมงนะคะ6 โมงหรือถึง7 โมงก็มีบางคน ยังไม่อยากออกนะคะ ยังไม่อยากออกจากกลุ่มก็เปิดคำสอนต่อไป ส่วนตอนเย็นนี้แม่ก็เปิดตอน 6:30 นะ 6:30 ถึง 3 ทุ่ม นะหลังจากที่แม่ไลฟ์สด TikTok คือ4 ถึง 6:30 เนี่ยแม่ก็มาเปิดห้อง กลุ่มไลน์เลยนะคะให้ลูกๆได้ประพฤติปฏิบัติด้วยกัน แม่ทำอย่างนี้ทุกวันเลย ก็จนกว่าจะไม่มีแรงทำนั่นแหละนะคะหรือจนกว่าจะหมดลมนั่นแหละ นะก็ทำให้ งานตรงนี้นะคะมันก็เป็นประสบความสำเร็จนะ แม่อาจปริมาณอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคุณภาพที่ลูกๆมาประพฤติปฏิบัติมันหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริง บางคนบอกว่าหนูไม่รู้เลยว่าการ ชำระจิตชำระกายให้หลุดพ้นจากทุกข์เนี่ยมันจะเป็นวิธีไหนนึกว่า ต้องมีเงินมีทองมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ไปขวนขวายตรงนั้น ไปหาเพื่อนหาฝูงไปหาสิ่งภายนอก พอมาอยู่กับแม่มาอยู่กับลมหายใจไปฝึกปฏิบัติแล้วมันก็เกิดความสุขจริงๆมันเกิดความอิสระ นี่แหละได้รับคำตอบตรงนี้มันถูกต้องแล้ว การปฏิบัติธรรมพระพุทธองค์ให้ปฏิบัติข้างในจิตใจเรานะอย่าไปวัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองหรือความร่ำรวยนะ ร่ำรวยตรงนั้นไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแต่มีความสะดวกสบาย บ้านห้อง หอใหญ่โตมโหฬารก็มีความสะดวกสบายแต่ไม่ได้มีความสุขนะ ถ้าคนในครอบครัวนั้นไม่มีศีลไม่มีธรรมก็จะมีแต่ความวุ่นวายระแวงกันระแวงกันนะคะมีแต่ความทะเลาะเบาะแวงไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน สู้เรามาฝึกจิตให้มีความสงบสุขรักกันเอ็นดูเมตตากรุณาต่อกัน คนปฏิบัติธรรมนี้จะมีความรักเอ็นดูต่อกันนะจะไม่มองแง่กัน จะไม่จับผิดจะไม่หาเรื่องนะลูก ถ้าผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเข้าสู่กระแสโสดาบันหรือผู้ที่มาฝึกจิตฝึกใจแล้วเนี่ยจะมองคนในแง่ดีนะจะไม่ระแวงสงสัยจะไม่ตาถลนตาถลึงหรือว่าจะไม่หูหาเรื่อง นะคะปากจะไม่จับจ้วงไม่นินทาว่าร้ายใครนะลับหลังอีกคนหนึ่งก็นินทาอีกคนหนึ่ง ไปอยู่อีกคนหนึ่งก็นินทาอีกคนหนึ่งอันนั้นไม่ได้นะใช้ไม่ได้ ถ้าเรามีเพื่อนอย่างนี้นะ นะถ้าเรามาอยู่อีกคนหนึ่งเขาก็เป็นนินทาคนอื่นถ้าเขาไปอยู่กับคนอื่นเขาก็นินทาเรานั่นแหละยังใช้ไม่ได้นะถ้าเพื่อนอย่างนี้ ถ้าใครมาหาเราแล้วพูดนินทาคนอื่นลูกถอยเลยนะ ต้องพูดเรื่องสภาวะธรรมให้กันฟัง เห็นหน้ากันต้องคุยสภาวะธรรมนะคะปฏิบัติเป็นยังไงบ้าง นะเกิดสภาวะธรรม มากมายไหม นะอุเบกขาวางเฉยได้ไหมอย่างนี้นะอยู่กับลมหายใจได้นานไหม นะทำวิปัสสนานะคะสำรวจจากกลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยทำเป็นไหม เห็นภายในไหมนี่นะ เห็นกิเลสตนเองไหมเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ของเราไหมนี่นะเห็นขันธ์ห้าไหมเนี่ย ถ้าเราทันขันธ์ห้าของเราก็เห็นรูปเรานะรูปร่างเรามันแก่ตามวัยแล้วนะคะมัน ถึงวัยนี้มาแล้วมันก็แก่ก็เสื่อมก็เหี่ยวไปอย่างเงี้ยเราก็ยอมรับมัน เห็นเวทนาก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปภายในร่างกายและจิตใจ เช่นความร้อนอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็หนาว ความหนาวเกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็อุ่นขึ้นมา ความเจ็บปวดเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับไป ความเวียนหัวมึนหัวความชาทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาก็ดับไปเรียกว่าเวทนานั่นเองเนี่ยเห็นอย่างนี้ไหม เห็นความคิดไม่ว่าคิด โกรธคิดแค้นอะไรขึ้นมาปฏิบัติไปเจ็บปวดทุกข์ทรมานโกรธให้ตัวเองโกรธให้ท่านั่งโกรธให้ครูบาอาจารย์ไหมเนี่ยนะ ถ้ายังโกรธยังแค้นอยู่ก็ยังไม่ถึงไหนนะลูก ยังเป็นปุถุชนอยู่ดีต้องฝึกอุเบกขา อย่าไปโกรธนะลูกเห็นความเจ็บก็ยิ้มให้มันยิ้มให้มันจะเริ่มฝึกก็ต้องยิ้มให้มัน ไม่ใช่ว่าฝึกใหม่มันก็โกรธไม่ใช่หรอกฝึกใหม่แล้วก็ต้องมาหัดยิ้ม นะถ้าเราตามใจกิเลสอยู่มันก็จะฝึกกี่ปีกี่ชาติมันก็ยังโกรธ ให้ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนั่นเองท้อถอย เป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ทำยังไงให้หมดหนี้หมดสินทางที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่รู้จักประหยัด ตัวเองใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยนี่แหละเราไม่รู้ตัวเองไงเราไม่รู้กิเลสไม่ทันกิเลส ที่ลูกมาถามแม่หนูเป็นหนี้เป็นสินเขามาตามทวงทุกวันแล้วก็ต้องคิดว่าเราไปยืมเขามาเขาก็ต้องทวง นะ เราไปสร้างหนี้สร้างสินไว้เขาต้องมาทวงเงินทองมันก็ของใครของมัน แล้วเราไปยืมเขามาแต่ก็ต้องชดใช้เว้นแต่เราจะไปขอแล้วเขาให้ นะคะแล้วใครเราจะให้เราไปขอเนี่ยอยู่โดดๆเขาก็ ทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตนเองนะคะไปทำมาหากินด้วยตนเอง อยู่ๆจะไปนั่งเที่ยวขอคนนั้นคนนี้มันก็มีอยู่นะ นักบวชหลายคนหลายรูปหลายนามเป็นพระเป็นชีอะไรทั้งหลายเนี่ยเที่ยวขอเงินฆราวาสดื้อๆอย่างนั้นแหละมีอยู่นะ เห็นตัวอย่างอยู่นี่แหละมันไม่ใช่ ต้องปฏิบัติให้เห็นถึงศีลถึงธรรมก่อน ได้รับคำตอบก่อนละกิเลสได้แล้ว ละความโลภความโกรธความหลงความอิจฉา ความอาฆาตพยาบาทหรือละกามตัณหากามราคะปฏิฆะได้ก่อนนะคะ จึงจะ ได้ผลนะคะพระพุทธองค์เนี่ย นะถ้าลูกคนไหนประพฤติปฏิบัติจนกิเลสดับหมดเนี่ยกิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าดับ มันจะมีศีลขึ้นมานะคะจะมีธรรมขึ้นมาจะงดงาม คนเห็นเขาก็เคารพนับถือได้ยินคำสอนเขาก็เคารพนับถือเขาก็อยากจะทานนั่นเองไม่ต้องไปเที่ยวขอใครหรอกนะลูกนะ เนี่ย หลายๆคนทั้งพระทั้งชีนะคะประพฤติปฏิบัติยังไม่ถูกต้องเลยนะคะบางรูปบางนาม ไปเที่ยวขอผ้าป่าขอกฐินขอโน่นขอนี่ฆราวาส บางทีเขาก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะเราก็ทำไม่อายเขาเรียกว่าไม่มีหิริโอตตัปปะไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่ละอายต่อบาปนั่นเอง ไปบังคับให้เขาหากฐินมาหาผ้าป่ามา แม้แต่แม่ไปอยู่วัดนะคะบางวัด นะไล่ให้แม่เนี่ย ไลฟ์สดขอสตังค์เอามาสร้างวัดว่าอย่างนี้เอามาสร้างโน่นสร้างนี่ตามเจ้าอาวาสบอกตามหัวหน้าแม่ชีบอกแม่บอกไม่เอา ไม่อายว่าอย่างนี้ นะ จะให้เราหาเงินเข้าวัดอย่างนั้นอย่างนี้แม่ ออกมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะคะให้ลูกได้ประพฤติปฏิบัติตามคนที่ทุกข์อยู่เราจะไปเบียดเบียนมันก็เป็นไปไม่ได้ ถูกไหม นอกจากผู้ปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมเข้าสู่กระแสโสดาบันมันจะเกิดความรักเคารพครูบาอาจารย์นะลูก เกิดความรักเคารพเอ็นดูเมตตาครูบาอาจารย์อยากจะช่วยเหลืออันนี้ก็ถวายปัจจัยสี่มานะโดยที่ไม่ได้เรียกร้องเลยลูกให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจนะคะมีหลายรูปหลายนาม นะส่ง นะอาหารวัตถุปัจจัยสี่ให้แม่ที่อยู่อาศัยตรงนี้แม่ก็เขาก็ให้มานะ บ้านหลังใหญ่หลังโตอย่างกับบ้านทรายทองเลยนะใช้เป็นสำนักตรงนี้นะคะเจ้าของพัชรลักษณ์นะคะชื่อพัชรลักษณ์ไปบวชเป็นภิกษุณีเตรียมบวชเป็นภิกษุณีนั่นก็ เป็นจิตใจเมตตาอารี เป็นจิตใจที่เข้าสู่กระแสธรรมแล้วจึงนะให้ที่อยู่อาศัย นะให้เครื่องนุ่งห่มเนี่ยเสื้อผ้าที่แม่ใส่เนี่ยลูกๆทั้งนั้นแหละซื้อให้นะคะลูกๆทางธรรมนี่แหละ นะคะ อาหารนะ ยารักษาโรคนะ วัตถุปัจจัยทั้งหลายนะคะให้มาจากลูกๆที่เข้าสู่กระแสนะ ลูกที่เข้าสู่กระแสโสดาบันเนี่ยอยากจะทำทานกับ ครูบาอาจารย์นะคะหลายรูปหลายนาม นะ ก็ทำให้ชีวิตของเขานะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะบางคน พอให้วัตถุปัจจัยสี่แก่ครูบาอาจารย์แล้วความเป็นอยู่มันดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เป็นอานิสงส์เข้ามานะทำให้เขามีโชคมีลาภเข้ามานะคะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ได้รับตำแหน่งขึ้นมานี่มันเป็นอานิสงส์ที่ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นั่นเอง นะขอให้ลูกๆทั้งหลายอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานะคะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ สิ่งดีๆมันจะตามมาหมดเลยนะคะโดยเฉพาะจิตจะสงบ เวลาอยู่กับลมหายใจจิตจะสงบนะคะลูก มันจะไม่ส่งจิตออกไปหาเรื่องหาราวกับใครแล้ว จะมีความสงบสุขภายในเขาเรียกว่าดื่มด่ำในรสพระธรรมนั่นเอง แล้วมันจะเกิดสติปัญญาญาณแก้ปัญหาสุขภาพ แก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเราได้คนใกล้ตัวได้แก้ปัญหาหนี้สินได้ นะคะแก้ปัญหาความจิตส่งออกที่ไปพึ่งคนนั้นคนนี้จะไม่มีแล้วจะมาพึ่งตนเองพึ่งลมหายใจนะนี่แหละขอให้ลูกจงตั้งใจปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนานะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ คำว่าอมยิ้มคือการอุเบกขานั่นเองนะลูกนะแม่สอนเทคนิควิธีการให้แล้วขอให้เอาไปฝึกกัน ตลอดขยันนะลูกชีวิตเราสั้นนักน้อยนักอย่ามัวแต่หลง อย่าหลงกินหลงกามหลงเกียรติหลงยึด ข้าสวยข้ารวยข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อข้ายิ่งใหญ่อันนั้นไม่มีประโยชน์นะคะอยู่ในเดรัจฉานภูมินะ ใครตนีทีเหนียวนะคะไม่ยอมทำทานไม่ยอมอภัยทานนั่นก็จะทำให้เป็นเปรตนั่นเองนะคะ ใครหลงเดิมนะคะอยู่ในอบายมุขหกก็เข้าสู่อสุรกายนะนี่แหละ นะถ้าใคร มัวแต่โกรธโทโสโมโหโทสะอาฆาตพยาบาทแค้นชิงชังขัดเคือง อิจฉาริษยาก็เข้าสู่สัตว์นรกเลยนะลูกนะนี่แหละมันอยู่ในอบายภูมินั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราก็มาฝึกลมหายใจอานาปานสติแล้วเราจะเห็นภพภูมิทั้ง31จิตใจเรานี่แหละนะคะจะอยู่ในบางวันบางเวลาก็อยู่ในอบายภูมิ4บางเวลาก็อยู่ในมนุษย์1บางเวลาก็อยู่ในสวรรค์6บางเวลาก็อยู่ใน รูปภพ16บางเวลาก็อยู่ในอรูปภพ4เนี่ยนะ อบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์6รูปภพ16อรูปภพ4รวมเป็น31ภพภูมิ ไม่มีผีนะคะใน31ภพภูมิมีแต่นะคะ ที่พระพุทธองค์แจ้งไว้นี่เองนะคะจะอยู่ในเทพเทวดาพรหมซะส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยมีแค่1นะคะมี1ภพภูมินะคะ ที่เหลือเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานไปนะคะคำว่าคนนี้ก็จิตใจเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง แต่ผู้ที่ได้ชื่อว่ามนุษย์จะมีศีลนะคะมีศีล5ครบสมบูรณ์ไม่ต้องนับศีล8ก็ได้ศีล5ก็เป็นมนุษย์สมบูรณ์แล้วค่ะ จงอยู่กับลมหายใจเสมอนะลูกนะ แล้วลูกจะเข้าสู่จิตอิสระจิตเกษม จิตสะอาดบริสุทธิ์ได้ค่ะ